ของมันต้องมีทำห้องฟิตเนสไว้ใช้ในองค์กรราคาเบาๆ หมดหนี้รวมกันไม่ถึง 100,000 บาท ด้วยงบขนาดนี้จะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ วันนี้ทาง Homefittools นะครับมาอยู่ที่บริษัทฮีโน่มอเตอร์นะครับเพื่อมาเติมอุปกรณ์ให้กับยิมขององค์กรนี้นะครับหนึ่งงบประมาณที่ไม่เกิน 100,000 บาท เพื่อให้พนักงานได้ใช้ออกกำลังกายในงบที่แบบไม่บานปลาย แต่ได้อุปกรณ์เกรดเดียวกับใช้ในยิม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าด้วยงบขนาดนี้เราจะลงเครื่องอะไรให้ลูกค้าได้บ้างครับผม ตัวแรกนะครับผมจะเป็นม้านั่งซิทอัพแบบเกรดฟิตเนสนะครับเบาะนุ่มโครงสร้างเหล็กแข็งแรงรองรับน้ำหนักได้เยอะแถมปรับระดับได้หลายระดับ เอาไว้สร้างกล้ามท้องกันแบบฟินๆ ตัวต่อมานะครับจะเป็นม้านั่งเกรดท็อปเกรดฟิตเนสตัวเหล็กเนี่ยหนามากๆรองรับน้ำหนักได้โคตรเยอะแถมปรับได้หลายระดับเล่นได้ทุกองศาของร่างกายเลยทีเดียว ตัวสุดท้ายนะครับพระเอกของงานเลยนะครับผมเป็นลูวิ่งตัวท็อปของทาง Homefittools เลยคือรุ่น X20 มอเตอร์ AC แบบ 4.5 แรงม้า เหมาะสำหรับการใช้งานแบบต่อเนื่องหลายคนแบบสุดๆ ของดีขนาดนี้นะครับ ลูกค้าเลยบอกว่าน้องๆ พี่ขอ 2 ตัว ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจทำห้องฟิตเนสไว้ใช้ในบ้านหรือไว้ในองค์กรนะครับ สามารถทักหาทางโฮมฟิตทูลได้เลยนะครับผม ทางเรามีบริการ on-site service เข้าวัดหน้างานพร้อมแนะนำหน้างานให้ลูกค้าได้เลยนะครับผม
หน้าร้านเปิดให้บริการทุกวัน 9 โมงถึง 3 ทุ่ม หรือติดต่อได้ที่เบอร์ 0944951811